สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง Apinya Tansuwan เป็นตัวแทนของโรงเรียนอนุบาลนครพนม จังหวัดนครพนมค่ะ หนูได้รับชมเทศกาลทางข้าว และได้เข้าใจว่าข้าวเนี่ยมีมากมายหลากหลายชนิดเลยค่ะ และนี่คือข้าวของเราค่ะ ถ้าหากว่าเราไม่กางมุ้ง นกอาจมาจิกกินข้าวของเราได้ค่ะ ข้าวมีมากกว่า 100 สายพันธุ์อีกนะคะ เช่น พันธุ์ข้าวสกลนคร พันธุ์ข้าวกข6 12 18 และกข20 ค่ะ ข้าวเป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศไทย เราสามารถเพิ่มมูลค่าของข้าวให้ได้มากขึ้นค่ะ วันนี้หนูจะมายกตัวอย่างการเพิ่มมูลค่าของข้าวนะคะ เช่น การนำข้าวกล้องงอกกข83 มาทำเป็นน้ำข้าวกล้องงอกได้ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงภควดีลูกอิน มาจากโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษวันนี้หนูได้เรียนรู้เกี่ยวกับโรคของข้าวและแมลงศัตรูพืชค่ะ โรคของข้าวมีโรคใบไหม้ โรคเชื้อรา แมลงศัตรูพืชมีด้วงเต่า นก หนอน ตั๊กแตน และเพลี้ยค่ะ เมื่อแมลงศัตรูพืชมากัดกินใบข้าว เราสามารถใช้น้ำหมักชีวภาพฉีดพ่นแทนการใช้ยาฆ่าแมลงได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ใบข้าวเป็นเศรษฐกิจของไทย เราต้องดูแลรักษาอย่างปลอดภัย
หนูชื่อเด็กหญิงนาไทยผิวดี ชื่อเล่นใจใส มาจากโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษค่ะ วันนี้เราได้เรียนรู้กับการแปรรูปข้าว เป็นน้ำข้าวกล้องงอกค่ะ นอกจากการขายข้าวในรูปแบบข้าวเปลือกหรือข้าวสารแล้ว เรายังสามารถขายข้าวในรูปแบบอื่น เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับข้าวได้ด้วยค่ะ วันนี้พวกเราทำกิจกรรมโดยการนำข้าวมาทำน้ำข้าวกล้องงอกค่ะ โดยวัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมี 1. พันธุ์ข้าวกล้องงอกกข83 ไปแช่น้ำก็จะมีจมูกข้าวออกมาค่ะ ซึ่งจมูกข้าวมีสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งมีประโยชน์มาก และมีคุณค่าทางโภชนาการมากๆค่ะ ต่อไปเราจะไปรู้จักวัตถุดิบในการทำน้ำข้าวกล้องงอกกันนะคะ 1. ข้าวขาว 2 ถ้วย 2. งาดำ 1 ถ้วย 3. ถั่วเหลือง 1 ถ้วย 4. งาขาวคั่ว 1 ช้อนโต๊ะ 5. น้ำครึ่งลิตรค่ะ ในเมื่อเรากินน้ำข้าวกล้องงอกแล้ว เราก็จะได้ประโยชน์จากน้ำข้าวกล้องงอกคือสารกาบ้าค่ะ สารกาบ้าจะเป็นสารที่ให้อนุมูลอิสระ ช่วยทำไม่ให้เป็นอัลไซเมอร์ มีความผ่อนคลาย ไม่วิตกกังวล อย่าลืมนะคะ ถ้าอยากสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดื่มน้ำข้าวกล้องงอกค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปายารอสูงเนิน มาจากโรงเรียนอนุบาลนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมาค่ะ จากที่พวกเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องข้าว ทำให้พวกเราได้ทราบว่าข้าวมีหลากหลายร้อยชนิด นอกจากนั้นทำให้พวกเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการกำจัดแมลงที่มากัดกินข้าวค่ะ ข้าวสามารถนำมาแปรเป็นอาหารได้ ทั้งอาหารคาวและหวาน เช่น ข้าวจี่ ข้าวเหนียวมะม่วง ซึ่งทำให้เพิ่มมูลค่าให้กับตัวเอง และสามารถสร้างอาชีพให้กับตัวเองได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ